ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับนายฮ้อยสัญจร Channel ครับ Channel ที่จะพาพี่พาน้อง มาเลาะเบิ่งวัวเบิ่งควาย ตามทงตามทาตามไร่ตามสวน ตามคอกนำหมู่บ้านครับ มื้อนี้นายฮ้อยสัญจรกลับมาหม่องเก่าครับ บ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ พามาเบิ่ง งัวแม่ท้องกับงัวแม่สาวใกล้ผสมครับผม เจ้าของคอกเพิ่นอยากเปิดคะแนนครับผม อยากย้ายบ้านครับ เหมือนเดิมครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวสองแม่กันครับผม พี่น้องนี่แหละครับงัวแม่นี่แหละครับผม เป็นงัวแม่สาวครับ ท้องแรกนะครับเด้อ ท้องเจ้า pz130 ครับ ปีศาจแดงเนี่ยครับผม เบิ่งช่วงความยาวของโตเพิ่นเด้อครับเด้อก็คือท้องปีศาจแดงมีใบมีหลอดครบครับผม ท้ายนี่145เซนติเมตรครับ เบิ่งความยาวความหนาของงัวเด้อครับเด้อ นี่เป็นแม่แรกที่เพิ่นเปิดราคานะครับผม เบิ่งครับ แข้งหนาขาใหญ่ครับพี่น้อง หน้าตาก็ถือว่าดีครับงัวแม่นี่นมสีเต้าปกติครับผม เบิ่งเด้อเบิ่งเพิ่นยืน โอ้ว่าแม่นนางงามพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับผมหูนี่ก็ถือว่า ยาวบ่เลยปากครับพี่น้อง โอเค งัวตัวนี้ถือว่าน้ำเลี้ยงถึงครับพี่น้อง อ้วนครับ บือกับเล่า ยาวลามครับ นมสีเต่าปกติครับพี่น้อง ถือว่าสวยครับใช้ได้ครับ เป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรนะครับที่หางัวท้อง สาวท้องแรกครับ ไปเลี้ยง ไปเป็นแม่บอกประจำฟาร์มครับ แม่นี่ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อเป็น ถือว่าโครงสร้างดีครับแข้งหนาขาใหญ่หางกะ ยาวหอดเพื่อนงัวนี่ประกันทองประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ เป็นประกันทองประกันตำหนิให้ แดงเข้มครับผมสีแดงดีบ่มีด่างครับพี่น้องแข้งหนาขาใหญ่เครื่องกระดำเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมนี่เป็นแม่แรกที่นายฮ้อยสัญจรพามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ท้อง ปีศาจแดง PZ130 5 เดือนครับใบหลอดครบครับผมถ่ายสูง145เซนติเมตรครับ โอเคครับผมนี่เป็นแม่แรกเด้ออ้าวบัดนี้เข้าไปเบิ่งแม่ตัวที่สองเด้อครับเด้ออ้าว ลืมเปิดราคาครับเจ้าของคอกเปิดเท่าใดก็ครับ
82
82เนาะครับนอหน้าคอกอ่ะต่อรองได้อีกครับลืมถามราคาเพิ่นพี่น้อง อ้าวเพิ่นเปิด82เนาะหัวเพิ่นบ่มีตำหนิครับเพิ่นว่าประกันทองประกันตำหนิให้ แข้งหนาขาใหญ่ครับ โอเคครับพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ อันนี้เป็นแม่สาวไก่ผสมครับอายุ14-15 เดือนเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่
โอเค นี่บดครบเครื่อง เห็ดเขาหรือว่าหัวโล้นธรรมศาสตร์ครับนี่
เฮ็ดเขาค่ะ
อ๋องัวเห็ดเขาเนาะโอเค ถ่ายสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
138
138ครับผมเบิ่งเด้อพี่น้อง งวดนี้แข็งหนาขาใหญ่แห้งครับ เป็นสาวไก่ผสมครับ หัวโล้นจากการเฮ็ดเขาเด้อพี่น้องเด้อ กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ครับ เนี่ยเป็นมักไม้เก่าเสื่องว่ามันเตา โอเคพี่น้อง เมืองบือครับมือกะงามครับ หัวนมกับสีเต่าปกติเล็บดีแข้งขาดีแข้งขานี่ถือว่าใหญ่ครับใส่ได้พี่น้อง หางกะบ่มีแซมครับ ลาม เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นพันท้ายเพิ่น อ้าว ถือว่าเป็นทางเลือกอนาคตแม่บอกเนาะพี่น้อง ผู้ใดหาอยู่ แนะนำตัวนี้ครับ จะเอาไปเป็นอนาคตแม่บอกของฟาร์มครับ ทางเลือกของเกษตรกรอีกทางเลือกหนึ่งครับ หน้าตาดีแห้งครับงัวเชื่องแห้งตัวนี้ เอา มันเปิด2ตัวเด้อครับเด้อนะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังคุณ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
55ค่ะ
55เนาะโอเค ตัวนี้มีใบมีหลอดบ่ครับ หรือว่า
บ่มีค่ะบ่มีใบมีหลอด
อ๋อบ่มี เป็นลูกกระทิงแดงเด้เนาะครับเนาะ ลูกกระทิงแดง535เนาะแต่ว่าใบหลอดเสียเพิ่นว่าตอนเว้ากับพ่อเพิ่นตอนเข้ามา อันนี้เป็นลูกสาวเพิ่นครับ โอเคครับผม ผู้สาวเลี้ยงงัวครับ เอา ส้นผู้สาวแล้ว ผู้ใดมักกะ สนใจก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ครับบ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ หรือว่านี่ จะโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาต่อรองราคากับเจ้าของงัวเพิ่นได้ครับ 087ครับ4498331ครับ คุณหมิวครับเจ้าของงัวครับ เนี่ยครับ ตัวแรกที่เขาเปิดไปเนาะ เบิ่งกันอีกรอบ เชื่อง หนา กินหญ้าดี สำหรับมื้อนี้ Naihoi สัญจรฝากช่องคือเก่าครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ Naihoi สัญจรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ